ย้ายหน้าร้านเข้ามาออนไลน์ แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง มีหน้าร้านอยู่แล้ว มีธุรกิจอยู่แล้ว แต่ทำออนไลน์ไม่ถูก จับต้นชนปลายไม่เป็น นี่คือคำถามที่เจ้าของธุรกิจถามและสงสัยและเริ่มต้นไม่ถูกเยอะที่สุดค่ะ วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังง่าย ๆนะคะ วันนี้การทำหน้าร้านของเราเนี่ยที่เป็นออฟไลน์เนี่ยอันดับแรกเราต้องทำไมหา location ใช่ไหมเราก็ต้องไปหา location บนออนไลน์ บนออนไลน์เนี่ยมีหลาย location เราก็จะเลือกว่าธุรกิจของเราเนี่ยควรจะไปอยู่ที่ไหน วันนี้ฟันธงให้ ก็ต้องไป TikTok ก็ต้องไปค่ะ สอง ค่ะ มี location แล้วเราก็ต้องสร้างหน้าร้านใช่ไหม เราก็ต้องตกแต่งให้สวยงาม เพราะฉะนั้นในร้านของเราเนี่ยมันจะต้องมีสินค้าอย่างเช่นใน TikTok เนาะเขาก็จะมีสินค้าเอาไว้อยู่ใน part ของ TikTok Shop ก็ไปติดตะกร้าใส่ตะกร้าอะไรเอาไว้ ก็คือใส่สินค้าของเราเนี่ยลงไปที่หน้าร้าน เขาก็จะมี shop ก็เอาสินค้าของเราเนี่ยไปไว้ใน shop อ่ะ อันนี้ก็จะเริ่มตกแต่งละ เราก็จะมาตกแต่งตรง cover page ให้มันสวยงาม บอกให้คนรู้จักว่าเราคือใคร เราเป็นผู้นำด้านไหน เราทำธุรกิจเรื่องอะไร แล้วจะติดต่อเราได้ยังไง ถ้าอย่าง TikTok เนี่ยเราก็ใส่ไปเลยว่าร้านของเราร้านนี้เนี่ยเกี่ยวกับอะไร แล้วจะติดต่อเราเนี่ยต้องทำยังไง เราอะค้าขายเกี่ยวกับอะไร เห็นไหมเหมือนกันเลยค่ะ อันดับ สาม ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีหน้าร้านตกแต่งแล้ว สิ่งสำคัญก็ต้องมีคนขายใช่ไหม บางที่เนี่ยก็คือจะจ้างพนักงานมา พนักงานหนึ่งคนก็อ่ะค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่ ซึ่ง หนึ่ง คนมีเวลาจำกัด มีการเข้างาน มีเวลาปิดเปิดร้าน บนออนไลน์ล่ะ บนออนไลน์เนี่ยพนักงานขายบนออนไลน์เนี่ยก็คือคลิปวิดีโอนี่แหละค่ะ หนึ่ง คลิปเท่ากับ หนึ่ง คน เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราอยากมีพนักงานเยอะๆ บนหน้าร้านออฟไลน์ หน้าร้านธุรกิจของเราเนี่ยเราก็ต้องจ้างขึ้นมา เยอะๆเยอะๆใช่ไหมมันทำให้หลายองค์กรเนี่ยมีพนักงานตั้งแต่ระดับ สิบ ถึงร้อยถึงพันคน แต่ว่าถ้าเข้ามาบนออนไลน์ เราจะสร้างพนักงานเยอะๆได้ยังไง ก็ หนึ่ง คลิปเท่ากับ หนึ่ง คน ก็แค่ทำคลิปเยอะๆไงทำคลิปเยอะๆ ก็เท่ากับว่ามีพนักงานเยอะๆ พนักงาน หนึ่ง คนมีโอกาสคุยกับลูกค้า หนึ่ง คน มีโอกาสทั้งปิดดีลและไม่ปิดดีลก็ต้องคุยกับลูกค้าหลายๆคน การทำคลิปวิดีโอเนี่ยมันเจ๋งตรงที่ทำหนึ่งคลิป มันวิ่งไปหาหลายคน มีโอกาสที่จะปิดการขายเนี่ยสมมติยอดวิว หนึ่งพัน วิว อาจจะปิดได้ หนึ่ง คน ยอดวิว หนึ่งหมื่น วิว อาจจะปิดได้ ยี่สิบ คน ห้าสิบ คนก็เป็นไปได้ หรือร้อยคนก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้น หนึ่ง คลิปวิดีโอเนี่ยมันทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ไม่มีเวลาจำกัด ไม่มีหยุด ไม่มีป่วย ไม่มีกิจใดๆทั้งสิ้น ทำไหมคะ ก็ควรทำถูกไหมคราวนี้หน้าร้านของเราเนี่ยเราก็จะทำให้เขาน่าสนใจ มันก็เหมือนกัน คลิปวิดีโอของเราหน้าร้านของเราเนี่ยเราก็ควรที่จะทำ artwork ให้มันสวยซะหน่อย ภาพก็ลงไปสวยๆวิดีโอคลิปก็ทำสวยๆ บางคนเนี่ยให้ความสำคัญกับการทำหน้าร้านสวยๆ ตกแต่งกันทีหลักล้านหลักสิบล้าน แต่ว่าสำหรับคลิปวิดีโอที่เขามีหน้าที่เหมือนกัน บางคนกลับทำลวกๆ แล้วก็บางทีเนี่ยอย่างแนะนำแอปอะไรบางตัวไป รู้สึกว่าอุ๊ย ปีหนึ่งตั้งพันกว่าบาทแพงจัง อ้าวตายแล้ว พันกว่าบาทปีหนึ่งเดือนหนึ่งร้อยกว่าบาท เดือนหนึ่งทำประมาณแบบเป็นร้อยคลิป ตกคลิปหนึ่งประมาณหนึ่งบาททำไมถึงคิดว่าแพง เพราะฉะนั้นกล้าๆเราก็ลงทุนสักนิดนึงมันไม่ได้เยอะเกินไปเลยแอปบางตัวคือปีละพันกว่าบาท เพราะฉะนั้นนี่คือการตกแต่งคลิปวิดีโอของเราให้สวย เห็นไหมคะ ที่สำคัญเนี่ยเวลาลูกค้าเดินเข้ามาที่หน้าร้านลูกค้าก็จะเดินเข้ามา แล้วก็จะมีคนเดินเข้ามาถามว่าลูกค้าต้องการอะไรคะลูกค้าก็จะบอกความต้องการ แต่ว่าบนหน้าร้านออนไลน์เนี่ยก่อนที่ลูกค้าเขาจะเดินเข้ามาถามเนี่ยเขาจะช้อปปิ้งก่อนใช่ไหมเราก็ต้องทำหน้าร้านของเราเนี่ยให้เป็นแคตตาล็อก เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยคิดว่าฉันจะขายตลอดเวลา คุณย้อนกลับไปในแคตตาล็อก แคตตาล็อกเนี่ยเปิดไปเนี่ยมันยังไม่ได้ขาย แต่มันเป็นการบอกว่าสินค้าแต่ละตัวดียังไง มีฟังก์ชันอะไร มีประโยชน์อะไร นึกภาพออกไหม บางคนเนี่ยจะให้โปรโมชั่นน่ะทุกหน้าเลยอะทุกสินค้าเลยอะโดยที่แบบไม่ได้ใส่ใจเรื่องสรรพคุณเรื่องประโยชน์เรื่องใดๆการแก้ปัญหาใดๆ มันก็จะไม่ work ไง เพราะฉะนั้นทำหน้าร้านออนไลน์แล้วทำคลิปวิดีโอแล้ววิดีโอสวยแล้ว อย่าลืมว่าให้คุณค่าแล้วก็ให้ประโยชน์กับคนที่มาดูคอนเทนต์ด้วย ไม่งั้นเขาก็จะปัดทิ้งปัดทิ้งปัดทิ้งไปเรื่อยๆ นี่คือคอนเซปต์การย้ายหน้าร้านเข้ามาบนออนไลน์ ไม่แนะนำและไม่สนับสนุนให้คนมองข้ามออนไลน์ แล้วก็คิดว่าไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย แค่นี้ก็พอ คือเงินที่ลงทุนเนี่ยมันต่างกันประมาณ สิบ เท่าร้อยเท่าพันเท่าเลยด้วยซ้ำใส่ใจกับมันหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นใครฟังคลิปนี้แล้วอยากยกหน้าร้านของตัวเองขึ้นมาไว้บนออนไลน์ เอาไปปรับใช้กันได้เลยนะคะ ตั้งแต่ location การตกแต่งพนักงานขายหรือว่าการทำแคตตาล็อก การตกแต่งหน้าร้าน ทั้งหมดนี้มันจะทำให้คุณเริ่มต้นได้แบบลูกค้าไม่เบิร์นหน้าหนีเราอะ